หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคสองเยี่ยกวนประพันธ์นนพรัตน์แปลเรียบเรียงหนังสือเสียงโดยลุงทีอินทรีเหมันเล่มที่10ตอนสตรีทั้งสาม อะไรหวงทรงวงเล็บพระเชษฐาคิดนำเราไปยังแดนเจียงหนันนี่เกรงว่าไม่เหมาะสมฮ่องเต้ออกศึกเป็นเรื่องสำคัญของชาติบ้านเมืองหากให้เม่ยจือวงเล็บน้องสาวติดตามไปเกรงว่าจะถูกเหล่าขุนนางตำหนิติเตียนองค์หญิงหย่งฟุไม่ทราบว่าเหตุหวงทรงพระดำรินำนางไปยังแดนเจียงหนัน สำหรับกับสตรีสาวอายุไม่ถึง17ปีนางหนึ่งการที่สามารถออกท่องเที่ยวแดนไกลถือเป็นเรื่องที่เบิกบานใจแต่ว่านางได้รับการฝึกอบรมตั้งแต่เล็ก จึงรู้จักใช้สติสัมปชัญญะตอบปฏิเสธเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ฝืนพระสวนตรัสว่าดังนั้นไม่อาจเปิดเผยศักดิ์ฐานะกงจู่วงเล็บองค์หญิงของท่านดีที่ขุนนางฝ่ายนอกมีคนเห็นหน้าท่านไม่กี่คนหากว่าท่านปลอมเป็นหญิงรับใช้ลงเรือลำเดียวกับหวงเศร้าวงเล็บพี่สะใภ้ท่านก็ไม่มีผู้ใดระแวงสงสัยแล้วองค์หญิงหย่งฟูกล่าวอย่างไม่คิดว่าหวงทรงให้เราไปเป็นเพื่อนหวงเศร้าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ขึงพระเนตรใส่ตรัสว่าข้าจะไหนมีเม่ยจือที่โง่เขลาถึงเพียงนี้จากนั้นก็ตรัสเสียงหนักๆว่าข้าออกศึกสงครามหยางหลิงไม่ร่วมทางเรือเป็นไรท่านไปหรือไม่องค์หญิงยงฟูหน้าแดงวูบดวงตากลับกระจ่างจ้าขึ้นมาก้มศีรษะซ่อนความยินดีบนสีหน้าไว้กล่าวอย่างเอียงอายว่าหวงเศร้าเมื่อติดตามเสด็จหวงทรงปราบศึกทางใต้เมื่อจือยินดีอยู่เป็นเพื่อนกับหวงเศร้าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ยากนักที่จะทอดพระเนตรเขาความเอียงอายของหวงเม่ย ต้องทรงพระสวนออกมาพลันปรากฏเงาคนถลันวูบกลิ่นหอมโชยมาปะทะพระพัก ปรากฏนางงามน้อยสองนางแยกย้ายเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาฉุดดึงแขนพระภูษาของพระองค์ไว้ เจิ้งเต๋อฮ่องเต้รีบตรัสว่าช้าไว้หวงทรงเพิ่งถูกผู้คนกระชากเสื้อผ้าขาดไปตัวหนึ่ง นางงามน้อยทั้งสองย่อมเป็นองค์หญิงยงฉุนกับจูเซียงเอ๋อ องค์หญิงยงฉุนฉุดดึงแขนพระภูษาของฮ่องเต้กล่าวว่าหวงซองหวงเศร้าคิดไปหวงเจียพระภักขินีก็ไปด้วยพวกเราจะขอติดตามไปเจิงเต๋อฮ่องเต้ปั้นพระพัก รับสั่งอย่างจริงจังว่าหวงเศร้าท่านต้องดูแลข้าหวงเจียต้องนางก็มีเรื่องสำคัญต้องกระทำพวกท่านทั้งสองติดตามไปทำอะไรอย่าว่าแต่ตอนนี้หวงเจียท่านอยู่ในอารามนางชีขอเพียงปกปิดไว้จะตบตาผู้คนได้พวกท่านทั้งสองหากจากวังหลังก็ไม่อาจปิดบังมู่โฮ่กับฮองเฮาได้องค์หญิงหยงฉุนกระพริบตากล่าวว่าเรื่องนี้หวงทรงมอบต่อข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไปกราบทูลมู่โฮ่ว่าอากาศเหน็บหนาวชานเมืองแห้งแล้งหวงเจียก็ไม่ยอมเข้าเมืองข้าพเจ้ากับเซียงเอ๋อจะไปอยู่เป็นเพื่อนนางสัก1 เดือนเจ้าเต๋อฮ่องเต้ตรัสอย่างอับจนปัญญาว่า ปัญหาอยู่ที่พวกท่านทั้งสองติดตามไปทำอะไรองค์หญิงหยงฉุนกำหมัดน้อยๆกล่าวว่าหนิงอ๋องปล่อยข่าวลือใส่ความหวงทรงหรือข้าพเจ้ากับหวงเจียถูกอุ้มมาเลี้ยงดูพวกเราถือว่ามีเป้าหมายศัตรูเดียวกันหากพวกเรายืนหยัดอยู่ด้านหลังท่านถือเป็นการสนับสนุนท่านอย่างแข็งขันเจิงเต๋อฮ่องเต้ฝืนแย้มพระโอษฐ์ตรัสว่าซึ่งความจริง พวกท่านเฝ้ารออยู่ในวังถือเป็นการสนับสนุนข้ายิ่งกว่าจูเซียงเอ๋อเข้านครหลวงมานานทราบว่าฮ่องเต้หนุ่มไม่เข้มงวดอันใดจึงกล่าวเสริมว่าหวงทรงพวกเราอยู่ในวังหลังไม่มีผู้คนสังเกตสนใจขอเพียงปิดบังไทเฮากับฮองเฮาก็พอข้าพเจ้ากับยงฉุนจะปลอมเป็นหญิงรับใช้เช่นกันรับรองว่าจะไม่สร้างความวุ่นวายยุ่งยากแก่หวงทรง เจ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งว่าหากว่าหนึ่งหรือสองคนเรายังพอปกปิดได้หากกงจูทั้งสามล้วน ลงใต้ไป ยังตบตาผู้คนได้หรือพวกท่านเชื่อฟังวาจาหวงทรงอย่าได้ติดตามไปแล้วข้าจะเร่งปราบปรามความไม่สงบกลับมาพร้อมกับชัยชนะ องค์หญิงหยงฉุนเลือกตาขึ้นแล้วกล่าวว่าหวงทรงผู้ใดสนใจว่าท่านชนะหรือไม่ชนะข้าพเจ้ายังไม่เคยเห็นทิวทัศน์แดนเจียงหนันหากตอนนี้ไม่ไปจะหาโอกาสเช่นนี้ได้อย่างไรเจ้าเต๋อฮ่องเต้อับจนปัญญาตรัสว่าตกลงคิดไปก็ไปแต่จดจำไว้พวกท่านมีศักดิ์เป็นหญิงรับใช้ให้อยู่ในเรืออยู่ในรถอย่างสงบเสงี่ยมให้กับเราห้ามออกมากระโดดโลดเต้นตรัสจบสะบัดแขนพระภูษาเสด็จจากไป ภายในห้องบังเกิดเสียงโห่ร้องดังขึ้นจากนั้นแว่วเสียงหญิงสาวนางหนึ่งดังว่า หวงเจียเมื่อขึ้นรถลงเรือด้วยกันต้องมีโอกาสมากมายข้าพเจ้านึกได้อุบายหนึ่งอีกแล้วจ้างเต๋อฮ่องเต้เบิกตัวหยางหลิงซึ่งเตรียมการนำทัพลงใต้มารับสั่งถึงเรื่องที่องค์หญิงทั้งสามกับถังอี้เซียนจะติดตามออกศึกหยางหลิงพอฟังถึงกับสั่นศีรษะระรัวกล่าวว่าไม่ถูกต้องฝ่าบาทเรื่องนี้ขาดความรอบคอบถึงแม้กงจู่ทั้งหลายกับหวงเฟยพระชายาจะปลอมเป็นนางกำนันแต่พวกนางจะอย่างไรไม่ใช่นางกำนันหากเผยพิรุธออกมาเหล่าขุนนางพอทราบเรื่องต้องเกิดข้อครหานินทาหากเพียงนำหวงเฟยไปคนเดียวเฉินยังสามารถจัดการได้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตรัสว่าข้าที่รับปากเพราะนึกละอายต่อหวงเม่ยยากนักที่นางคิดออกไปพักผ่อนหย่อนใจออกท่องเที่ยวสักครั้งก็ดีไม่แน่ว่าพอกลับมาจะเลิกล้มความคิดบวชเป็นชีท่านเป็นขุนนางคนสนิทในขุนนางคนสนิทของข้า เรื่องในครอบครัวของข้าเท่ากับเป็นเรื่องในครอบครัวของท่านอย่าว่าแต่เรื่องการแต่งงานของหวงเม่ยข้า ท่านต้องรับผิดชอบ ต่อให้ไม่ต้องรับผิดชอบก็ควรนึกหาวิธีรับผิดชอบ ใช่หรือไม่ หยางหลิงรับฟังจนหัวเราะมิออกร้องไห้มิได้ เห็นว่าวันนี้ฮ่องเต้รับสั่งเลอะเลือนไปแล้วยามนั้นได้แต่กล่าวว่าเฉินจะทำตามคำสั่งฝ่าบาทหาทางจัดให้พวกนางลงเรือ แต่หากพวกนางก่อเรื่องขึ้นฝ่าบาทต้องชำระความให้กับเฉินอย่าให้เฉินแบกหม้อก้นดำแทนเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาตรัสว่า <laughs> วางใจเถอะต่อให้ท่านก่อเรื่องอันใดข้าจะปกป้องท่านเองหยางหลิงสงสัยใจยิ่งครุ่นคิดขึ้นเราหวั่นวิตกว่าเสี่ยวกงจูวงเล็บองค์หญิงน้อยก่อเรื่องขึ้นฉะไหนกลับกลายเป็นเราก่อเรื่องขึ้นฟังจากปากคำฝ่าบาทแสดงว่าคิดให้เราแบกหม้อก้นดำแทน ในที่สุดเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เสด็จลงสู่แดนเจียงหนันสมกับที่ตั้งพระทัยไว้ พระองค์มีพระราชโองการประกาศต่อทั้งแผ่นดินว่าจูเฉินเฮาคิดกบฏหมายชิงบัลลังก์ ทรงถอดถอนออกจากบรรดาศักดิ์อ๋องแหย่มิใช่ลูกหลานตระกูลจูอีกขณะเดียวกันมีพระบัญชาให้กองกำลังทุกฝ่ายในแดนเจียงหนันแยกย้ายเข้าตีมณฑลเจียงซี ส่วนพระองค์ทรงนำทหารรักษานครหลวงกับทัพแกร่งประจำชายแดนรวม 50,000 มุ่งลงสู่ใต้ถึงแม้ในนามแล้วเป็นการปราบศึกทางใต้แท้จริงแล้วเป็นการตรวจราชการทางใต้หยางหลิงไม่หวังให้พระองค์เข้าสู่สมรภูมิหากให้กองกำลังต่างๆในแดนเจียงหนันโอบล้อมมณฑลเจียงซีไว้ดังนั้นทัพใหญ่ฮ่องเต้ไม่ทันออกเดินทางกรมกลาโหมก็สั่งการถึงแม่ทัพ ไปฉงจั่นลีเซินเหอปิงเหวินและซีไทยทั้งสี่เปิดศึกโจมตีหนิงอ๋องเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ก่อนเคลื่อนทัพต้องเซ่นสรวงศาลบรรพชนทูลลาไทเฮาฮองเฮากับขุนนางในราชสำนักติดตามส่งถึงนอกเมืองพิธีรีตองวุ่นวายดังนั้นทัพใหญ่ลงใต้ไปไม่นานพอถึงอำเภอจั่วเซียนฟ้าก็มืดค่ำลงได้แต่หยุดพักตั้งค่ายจั่วเซียนวงเล็บหนังสือสามก๊กออกเสียงว่าตุ้นก้วนอยู่ในมณฑลเหอเป่ยอยู่ห่างจากนครหลวงเพียง60ลี้ถือเป็นเมืองเก่าแก่นับพันปีไม่ว่าเล่าปีปฐมกษัตริย์ราชวงศ์สองเจ้าควงอินปรมาจารย์นิกายเซนหุยหนิงหนึ่งในสี่อัจฉริยะต้นราชวงศ์ถังหลูเจาเหลียงกวีเอกเจี้ยเต่าล้วนถือกำเนิดในที่นี้แต่ว่าที่นี้แม้อยู่ใกล้กับนครหลวงเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กับหยางหลิงล้วนไม่เคยผ่านมาตอนนี้ถือว่ามาแล้วเพียงแต่ฟ้าเริ่มมืดค่ำบวกกับมีภารกิจทางทหารมีเรื่องมากมายต้องสะสางจึงไม่มีกระจายออกท่องเที่ยวความจริงแล้วเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เตรียมใช้ทางน้ำออกสู่แดนเจียงหนันแต่เนื่องจากเรือมังกรมีขนาดใหญ่ทั้งยังเรียกระดมเรือรบจำนวนมากดังนั้นตอนออกจากนครหลวงจึงจัดรถม้าเดินทางก่อนพอถึงเมืองเต๋อโจค่อยเปลี่ยนเป็นโดยสารเรือดังนั้นหยางหลิงจัดให้ฮ่องเต้ประทับแรมแล้วใช้คนส่งข่าวไปยังเมืองหลินชิงกับเต๋อโจ ให้ทางท้องถิ่นตาเตรียมแต่เนิ่นๆขณะเดียวกันก็ส่งคนกลับนครหลวงไปรับตัวองค์หญิงทั้งสามกับถังอี้เซียนเนื่องเพราะวันแรกมีเชื้อพระวงศ์คนบุญหนักศักดิ์ใหญ่และขุนนางส่งเสด็จเป็นจำนวนมากกลัวว่าพวกนางปกปิดไม่สำเร็จรอจนทัพใหญ่หยุดพักตั้งมั่นค่อยไปรับพวกนางมาสมทบกันเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เพิ่งประทับแรมก็ทรงได้รับรายงานจากทางทหารล่าสุดหยางเหลียงกับเจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับฟังคำรายงานของเจ้าหน้าที่สื่อสารและอ่านหนังสือกราบทูลของอู่หวนติ้งค่อยทำความเข้าใจกับสถานการณ์สู้รบกว่าเดิมหนิงอ๋องพอลุกฮือขึ้นก็บุกตะลุยด้วยอานุภาพปานผ่ากระบอกไม้ไผ่ตีเมืองหนันคังยึดเมืองจิวเจียง แม่ทัพท้องถิ่นล้วนเตลิดเปิดเปิงกระทั่งลำเรือที่ถูกฝ่ายกบฏยึดครองเสริมสร้างภาวะแก่หนิงอ๋องรุกคืบมายังเมืองอันชิงมิคาดกลับถูกยันกลับมาอู่เหวินติ้งเปลืองปราดทั้งบุญและบูรอบรู้ด้านการปกครองกับการทหารพอได้รับสัญญาณเตือนภัยก็เสริมกำแพงเมืองรับอาสาสมัครขอเงินอุดหนุนจากคหบดีระหว่างที่อู่ฮั่นเชาอยู่ที่เมืองอันชิงก็ฝึกกองกำลังป้องกันตัวตอนนั้นฝึกอบรมชายฉกรรจ์ได้ 5,000 คนจึงนำกำลังเข้าร่วมกับไพร่พลรักษาเมืองหนิงอ๋องพอยกทัพถึงเมืองอันชิงก็ดำเนินยุทธการวิธีชั้นเลิศนั่นคือชนะโดยไม่ต้องสู้รบมันสืบทราบว่าขุนนางจือฟูเมืองอันชิงอู่หวนติ้งเป็นบัณฑิตจิ้นซื่อ ในปีที่ 12 ในรัชกาลหงจื้อประจวบกับในขุนนางที่ยอมอ่อนน้อมของมันก็มีขุนนางยศธงพ่านนามหวังหลิงเฮ่อเป็นบัณฑิตจิ้นซื่อรุ่นเดียวกันถึงแม้ทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักมักคุ้นจะอย่างไรก็เป็นบัณฑิตปีเดียวกันบวกกับคนผู้นี้มีฝีปากเป็นเลิศจึงมอบหมายให้เข้าเมืองเจรจาให้อู่หวนติ้งยอมสวามิภักดิ์โดยรับปากหยิบยื่นผลประโยชน์และหญิงงามให้ หวังหลิงเฮ่อ ลงเรือโจรแล้วไม่ทราบอนาคตเป็นฉันใดบวกกับบุตรภรรยาล้วนตกเป็นตัวประกันอยู่ในเมืองหนันชางได้แต่ยอมขายชีวิตให้เมืองจินหลิงขอเพียงยึดเมืองจินหลิงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นฮ่องเต้ในท้องพระโรงเดิมของปฐมกษัตริย์ราชวงศ์หมิงก็จะช่วงชิงความได้เปรียบมาแต่ว่าทำเช่นนี้ก็มีความเสี่ยงสูง อันเมืองอันชิ่งถือเป็นประตูใหญ่ทางใต้ของพื้นที่จือลี่ใต้ตอนนี้เมืองจินหลิงคงเตรียมการตั้งรับไว้แล้วหากเข้าตีเมืองจินหลิงไม่สำเร็จต้องถูกทัพใหญ่ของราชสำนักยึดเมืองอันชิ่งไว้ หากว่าทหารทางการอุดทางถอยไว้ ก็ไม่สามารถล่าถอยกลับมณฑลเจียงซีแล้วยังมีหากพวกมันเข้าตีเมืองจินหลิงอู่เหวินติ้งนำทัพอันชิ่งตีตลบหลังทั้งหมดจะเผชิญศัตรูทั้งหน้าหลังหนิงอ๋องไม่คิดเสี่ยงอันตรายจึงบอกปัดปฏิเสธมหาโจรทั้งหวังเจิงหวี หยางจือเฉียวและพวกเสนอให้แบ่งกำลังเป็นสองสาย ทางบกโหมตีเมืองอันชิ่งต่อไป ทั้งจับเส้นทางน้ำไปยึดเมืองจินหลิงวิธีนี้สามารถดำเนินการเนื่องเพราะหนิงอ๋องคุมทัพใหญ่เกือบ10 หมื่นไม่ว่าเมืองจินหลิงหรือเมืองอันชิ่งไม่มีกำลังพลถึงเพียงนี้หนิงอ๋องเห็นพ้องด้วยจึงสั่งการให้เขยขวัญหลีหลงซึ่งเป็นสามีของเอ้อจวินจูวงเล็บเป็นคำเรียกธิดาของอ๋องผู้ครองแคว้นพร้อมด้วยรองแม่ทัพใหญ่ต้าโกจือยกทัพเรือ ขบวนหนึ่งเข้าตีเมืองจินหลิงมีคาดเมืองจินหลิงตอนนี้จัดทัพเรือประจำการเจ้าฉลามเผิงเหล่าแหย่จือซึ่งผิดหวังจากการสู้รบกับหลิวชีคราครั้งนี้ค่อยได้แสดงฝีมือยุทธนาวีพอเปิดฉากขึ้นเผิงเหล่าไท่แหย่จมเรือรบของหนิงอ๋อง12 ลำ เอ้อจวินจูของหนิงอ๋อง กลายเป็นหญิงไม้ต้าโกจือก็เป็นสุนัขตกน้ำดีที่ได้รับการช่วยเหลือขึ้นเรือลำหนึ่งไพร่พลที่แตกพ่ายชักใบเรือหลบหนีกลับเมืองอันชิ่งเผิงเหล่าแหย่จือไล่กวดตามเป็นระยะทางหลายสิบลี้จมเรือรบอีก2 ลำค่อยล่าถอยกลับไปหนิงอ๋องฟังว่าทัพเรือของราชสำนักร้ายกาจถึงเพียงนี้ ต้องลอบอกสั่นขวัญแขวน พวกมันก็ครอบครองปืนใหญ่ของฝอหลังจีแต่ว่าอาวุธที่ดีต้องมีไพร่พลที่ชำนาญการจึงเปล่งอานุภาพออกมาได้หนิงอ๋องขโมยปืนใหญ่ของฝอหลังจีมาถือเป็นความสามารถอย่างสูงแล้วไหนเลยมีสถานที่ให้ฝึกพลปืนใหญ่ไพร่พลประจำเรือรบเพิ่งจับอาวุธปืนใหญ่ จะต่อกรกับทัพเรือของราชสำนักได้อย่างไร เห็นเผิงเหล่าไท่แหย่ขวางลำน้ำไม่อาจใช้ทางน้ำอู่หวนติ้งเฝ้ารักษาเมืองไม่สามารถรุกคืบทางบกสร้างความโกรธแค้นแก่หนิงอ๋องพานเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ของฝอหลังจีลงจากเรือรบเปลี่ยนไปใช้ตีเมืองอันชิ่งมีคาดเสียงปืนใหญ่พอดังบนกำแพงเมืองก็เกิดเสียงปืนใหญ่คำรามคำรน ที่แท้เมืองอันชิ่งก็ติดตั้งปืนใหญ่แต่อู่เหวินติ้งไม่ใช้ออกหนิงอ๋องพอยิงปืนใหญ่ใส่ มันก็ตอบโต้ด้วยปืนใหญ่เมืองอันชิ่งมีปืนใหญ่เพียง4กระบอกแต่หยางหลิงโยกย้ายอู่เหวินติ้งมาเฝ้ารักษาเมืองอันชิ่งความจริงคิดรับมือหนิงอ๋องจึงร้องขอปืนใหญ่ ต้าเจียงจุนสำหรับยิงไกลจากกองทัพมา6กระบอกและขอเจียดปืนใหญ่ของฝอหลังจีจากทัพเรือเจ๋อเจียง10กระบอกขนถ่ายมาติดตั้งอยู่ในเมืองอันชิ่งปืนใหญ่ของฝอหลังจียิงเร็วปืนใหญ่ต้าเจียงจุนยิงไกลปืนใหญ่ทั้งสองชนิดพอใช้ผสมผสานจึงเกิดผลอย่างเต็มที่ส่วนปืนใหญ่ของฝอหลังจีของหนิงอ๋องหากติดตั้งอยู่ไกลก็ไม่ส่งผลคุกคามต่อเมืองอันชิ่งหากเคลื่อนใกล้เข้ามาก็ตกเป็นเป้านิ่งของปืนใหญ่ต้าเจียงจุนทั้ง6กระบอกสุดท้ายเสียทีที่มีอาวุธร้ายแรงกลับไม่อาจใช้ออก หนิงอ๋องไม่ใช้ปืนใหญ่อู่เหวินติ้งกลัวสิ้นเปลืองกระสุนปืนใหญ่จึงหยุดการยิงจู่โจมทั้งสองฝ่ายทำสงครามชักเขย่อหนึ่งตีเมืองหนึ่งตั้งรับอีกครั้ง จนบัดนี้หนิงอ๋องยังรุกคืบไม่สำเร็จเจิ้งเต๋อฮ่องเต้พอทอดพระเนตรรายงานการสู้รบ ทรงโสมนัสยินดี รับสั่งชมเชยอู่เหวินติ้งทั้งมีพระบัญชาให้สี่ไทยส่งกำลังไปช่วยเหลือเมืองอันชิ่งจากนั้นชักชวนหยางหลิงไปตรวจเยี่ยมไพร่พลที่เข้าเวรสร้างความตื้นตันใจแก่ทั้งหมดยิ่ง วิการคล้อยดึกองครักษ์ 3,000 คุ้มครองถังอี้เซียนกับองค์หญิงทั้งสามมาถึงเมืองจั่วเซียนเนื่องด้วยตอนนี้อยู่ในกองทัพคนมากหูตาสับสนดังนั้นองค์หญิงทั้งสามล้วนแต่งตัวเป็นหญิงรับใช้อาศัยความมืดปะปนเข้าค่ายทหารเนื่องจากจัดหาที่พักอันเลิศหรูไม่ได้จึงส่งองค์หญิงทั้งสามเข้าที่พักของบ่าวไพร่ภายในเป็นเตียงรวมใต้ข้างที่นอนก่อไฟจนร้อนระอุแต่ว่าเหล่าขันทีรับใช้ รับคำสั่งให้เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเป็นปูด้วยแพรพันยังไม่น่ารังเกียจเท่าใดหยางหลิงกลัวว่าองค์หญิงทั้งสามไม่คุ้นเคยจึงรีบรุดมาชมดูยังไม่ทันบรรลุถึงในที่พักก็บังเกิดซุ้มเสียงสดใสร่าเริงดังลอดออกมานี่เฉกเช่นกับครั้งกระโนนไทจือจูโฮ่เจ้านำหลิวจินกับพวกขนย้ายเครื่องใช้มาให้กับหยางหลิง ไม่ว่าพบเห็นอันใดล้วนแปลกใหม่เพียงเครื่องกวานที่ข้างบ่อน้ำยังเล่นอยู่ครึ่งค่อนวันองค์หญิงทั้งสามไม่เคยมีประสบการณ์เช่นนี้มาก่อนจึงรู้สึกสนุกสนานโดยเฉพาะเมื่อจัดเตียงรวมองค์หญิงทั้งสามสามารถนอนด้วยกันจึงสับพยอกหยอกล้อกันไม่คิดเข้านอนแต่อย่างไรหยางหลิงเงี่ยหูฟังดูค่อยคลายใจลง กลับไปนอนพักผ่อนอย่างวางใจองค์หญิงทั้งสามหยอกล้อจนหิวโหยขึ้นมาจึงสั่งให้หญิงรับใช้ประจำตัวไปหุงหาอาหารมื้อดึกมารับประทานค่อยสวมเสื้อชั้นในสีขาวเปลือยเท้าขึ้นเตียง สนทนาต่อจนฟ้าสางค่อยล้มตัวลงนอน ฟ้าพอรุ่งสางทัพใหญ่เดินทางต่อไปยังเมืองหลินชิงองค์หญิงทั้งสามหลับไม่เต็มอิ่มพอขึ้นรถก็นอนขดตัวราวลูกแมวสามตัวหยางหลิงค่อยวางใจได้เห็นว่าองค์หญิงหยงฉุนกับจูเซียงเอ๋อล้วนรู้หลักปฏิบัติตัวเป็นอย่างดีเมืองหลินชิงอยู่ห่างจากเมืองเต๋อโจวไม่ไกลฮ่องเต้เจ้าชีวิตถือเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินจึงปรากฏเจ้าหน้าที่ประจำจุดรับส่งข่าวสารส่งข่าวมาไม่ขาดสายเมืองหลินชิงอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลชานตุงหันหามณฑลเหอเป่ยขั้นด้วยคลองขุดอิ่นเหอการขนส่งทางน้ำของเมืองหลินชิงก็คึกคักคลึกครื้นเมืองเต๋อโจวเป็นที่ตั้งทางการแห่งแรกของมณฑลชานตุง ส่วนเมืองหลินชิงมีความสำคัญในเชิงพาณิชย์จัดเป็นหนึ่งในห้าเมืองใหญ่ของเจียงเป่ยวงเล็บพื้นที่ตอนเหนือของแม่น้ำแยงซีเกียง ที่นี้ความจริงเป็นที่ชุมนุมพ่อค้าวานิชมีความมั่งคั่งบริบูรณ์ ยามนี้ราชสำนักปฏิรูปที่ดินประชาราษฎร์เกิดความหวังจำนวนผู้อพยพและขอทานจึงลดน้อยลงเมื่อผ่านหมู่บ้านชนบทนอกเมืองเดินอยู่บนท้องถนนภายในเมืองล้วนรู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาเจิงเต๋อฮ่องเต้พอทอดพระเนตรภาพลักษณ์เช่นนี้ยิ่งเกิดความเชื่อมั่นต่อนโยบายใหม่กว่าเดิมอันว่าวิกฤตคือโอกาสผู้ชาญฉลาดเผชิญวิกฤตจะไม่ท้อแท้ผิดหวังหากหาทางแปลงวิกฤตให้เป็นโอกาสหลักเหตุผลนี้ไม่ว่าผู้ใดก็สามารถบ่งบอกแต่เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์มีสักกี่คนที่กระทำได้สามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ ก็ถือว่าไม่เลวแล้วยังมีผู้ใดรู้จักหาผลประโยชน์จากวิกฤตการณ์แต่พวกมันกลับกระทำได้ 2 วันให้หลัง ราชรถฮ่องเต้มาถึงเมืองเต๋อโจ จากนั้นสละรถขึ้นเรือ ปรากฏเรือรบคุ้มกันอยู่ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังหลายสิบลำ ตรงกลางประกอบด้วยเรือใหญ่น้อย ทั้งเรือส่งเสบียงบำรุงเรือลำเลียงไพร่พล เรือมังกรของเจ้าชีวิตขนาดใหญ่ มุ่งหน้าสู่แดนเจียงหนันอย่างเอิกกระเริกสองฝั่งคลองขุดวินเหอล้วนจัดกำลังไพร่พลคอยลาดตระเวนตรวจตรา ขบวนเรือไปถึงที่ใด เรือสินค้าเรือขนส่งเรือของจุดรับส่งข่าวสารล้วนหลบไปสองฟากข้าง การเดินเรือจึงรวดเร็วยิ่ง เรือมังกรของเจ้าชีวิตมีทั้งสิ้น5 ชั้น มีขนาดใหญ่โตทั้งวิจิตรงดงามยามปกติจอดอยู่หน้าราชนิเวศฮ่องเต้ที่เมืองเต๋อโจ ทุกปีทำการซ่อมแซม ได้รับการดูแลอย่างดี สิ้นเปลืองเงินทองมากมาย น่าเสียดายที่จอดอยู่ตลอดเวลา ยากนักที่ฮ่องเต้จะเสด็จออกจากวังต้องห้าม ยามนี้ค่อยมีโอกาสใช้ออก ชั้น3ของเรือมังกรเป็นที่ประทับของฮ่องเต้พระชายาขันทีนางกำนันและราชองครักษ์สังกัดกรมความมั่นคงแผ่นดิน ห้องยังมีห้องรับแขกห้องอาหารและห้องประชุม ส่วนชั้นที่4ยกให้กับองค์หญิงทั้งสามและขันทีหญิงรับใช้คนสนิท หยางหลิงนำองค์หญิงทั้งสามเดินไปตามทางอันกว้างขวางยิ้มพลางก็กล่าวว่าเตี้ยนเซี่ยทั้งสามระหว่างทางรับความลำบากแล้ว ตอนนี้มาถึงเรือมังกรล้วนเป็นความใกล้ชิดกับฝ่าบาทไม่ต้องระมัดระวังตัวแล้ว พลางชี้มือไปแล้วกล่าวว่าเรือมังกรลำนี้จอดอยู่หน้าราชนิเวศครึ่งหนึ่งรับแสงอาทิตย์ครึ่งหนึ่งถูกสิ่งปลูกสร้างบดบังไว้ จึงค่อนข้างอับชื้น ดังนั้นห้องพักของเตี้ยนเซี่ยทั้งสามจะรวมตัวที่กราบเรือด้านซ้ายยงฟุเตี้ยนเซี่ยอยู่ห้องหมายเลขเจียยงฉุนเตี้ยนเซี่ยอยู่ห้องหมายเลขอี้เซียงเอ๋อกงจูอยู่ห้องหมายเลขปิง ซึ่งวงเล็บคำเจียอี้ปิงตรงกับคำกอขอคอของไทย กล่าวจบประสานมือกล่าวว่าเตี้ยนเซี่ยทั้งสามเชิญเข้าห้องไปพักผ่อนฝ่าบาทเพิ่งได้รับรายงานทางทหารหลายฉบับ เราต้องขอตัวก่อน พลางกวาดมององค์หญิงหยงฟุ เห็นผู้อื่นเพ่งตาคู่งาม ดูมันต้องใจสั่นสะท้านรีบสงบจิตใจ ล่าถอยไปหลายก้าวแล้วหมุนตัวจากไป องค์หญิงยงฉุนแค่นเสียงดังเฮอย่นจมูกน้อยๆกล่าวว่าเจียเจียผู้น้องพอขึ้นเรือ มองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบพลันนึกได้แผนแยบคายยิ่งกว่า องค์หญิงหยงฟูพอฟังถึงกับหน้าถอดสี องค์หญิงหยงฉุนคล้ายถูกธาตุไฟเข้าแทรก แผนแยบคายของนางยิ่งมายิ่งน่ากลัว ครั้งล่าสุดกลับเสนอให้ตัวเองสวมใส่ชุดนอนยั่วยวนผู้อื่น ดังนั้นพอฟังคำแผนแยบคายก็หมุนตัวหลบหนีเข้าห้อง องค์หญิงยงฉุนไม่ยินยอมพร้อมใจติดตามเข้าไปกระซิบกระซาบที่ข้างหูนางขณะที่หวงเจียหวงเม่ยสนทนากันจูเซียงเอ๋อก็เชิดปากน้อยๆเดินเข้ามาองค์หญิงยงฟุจึงกล่าว เป็นไรผู้ใดตอแยท่านมีโทสะจูเซียงเอ๋อกล่าวว่าห้องของข้าพเจ้าไม่ดีนอกหน้าต่างเป็นชายคา ของชั้นบนที่ยื่นออกมา บดบังท้องฟ้าไปไม่สะดวกกับการชมวิวทิวทัศน์หยางหลิงโสโครกมีใจลำเอียง ข่มเหงรังแกข้าพเจ้าองค์หญิงยงฟุหัวรอดคิกออกมาแล้วกล่าวว่าดูท่านเป็นหญิงสาวแล้วยังคล้ายเด็กทารกผู้อื่นบอกแล้วว่าห้องหับด้านบนตรงข้ามอับชื้นอยู่บ้าง แล้วกันไปเถอะขนย้ายข้าวของของท่านมาพวกเราเปลี่ยนห้องกันจะอย่างไรเรารักสงบไม่ชมวิวทิวทัศน์อันใดจูเซียงเอ๋อตากระจ่างวูบ กอดแขนของนางไว้กล่าวว่าหวงเจียดีต่อข้าพเจ้าที่สุดข้าพเจ้าจะไปขนข้าวของมาพลางวิ่งปราดออกไปองค์หญิงยงฉุนรบเร้าถามว่าเจียเจีย แผนแยบคายของข้าพเจ้าครั้งนี้เป็นอย่างไร องค์หญิงยงฟุผงกศีรษะอย่างขวยเขินกล่าวว่าแผนนี้ยังกระทำได้ทดลองดูเถอะ ขณะที่สตรีทั้งสามเตรียมการเคลื่อนไหวบนเรือมังกรในกระโจมมองโกนอกเรือเมืองต้าหมิงซึ่งอยู่นอกด่านก็เกิดเรื่องสนุกสนานประการหนึ่งสตรีแดงชุยอิงเข้าพบเฉิงฉีอินคิดอ่านในใจสตรีนางนี้คือเฉิงเอ้อต้านโถวงเล็บหัวหน้าคนที่สองแซ่เฉิง นางสำรวจดูเฉิงฉีอินโดยละเอียดสายตากลับกลายเป็นเย็นเยียบคลุ่นคิดขึ้น สตรีที่ยั่วยวนกวนราคะผู้นี้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของมันหรือท่านมักขึ้นเตียงกับผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองหรือหากว่าเป็นสตรีที่ทั้งงดงามทั้งเยาว์วัยเช่นท่านเรากลับไม่ถือสา นางนึกถึงคำสัพยอกหยอกล้อระหว่างตัวเองกับหยางหลิงในใจก็สั่นระฆังเตือนภัยขึ้นมีความรู้สึกว่าพบพานศัตรูความรักคนหนึ่งเฉิงฉีอินก็สำรวจดูนางสตรีแดงอยู่ในชุดยาวแขนสั้นสีเทา ใส่กางเกงยาวผูกหน้าแข้ง ศีรษะโพกผ้าเขียววางเอวเสียบกระบี่สั้นเล่มหนึ่ง ถึงแม้หน้าตามอมแมมแต่เมื่อแต่งกายเช่นนี้ไม่ว่าพิษดูอย่างไรคล้ายชายหนุ่มอายุ 16-17 ปีผู้หนึ่งเฉิงชีวินเชิดปากน้อยๆบังเกิดความหึงหวงขึ้นมาคิดอ่านในใจ นี่เรียกว่าสตรีหรือใต้เท้าคงไม่เปลี่ยนรสนิยมยึดถือนางเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งกระมัง อาเตอร์นีก็นั่งขัดสมาธิบนผืนพรมยกมือเท้าคางพิษซ้ายมองขวาพลันรู้สึกว่าภาพเหตุการณ์นี้คุ้นตาอยู่บ้างคล้ายกับตอนที่อยู่ในงานเลี้ยงรับรองสุภาพบุรุษสองคนแย่งชิงชู้รักคนหนึ่งกันนางขยับก้นไปทางด้านหลังดึงรั้งโต๊ะสี่เหลี่ยมเข้ามาตัวหนึ่งพลางก็ครุ่นคิดเรายกพื้นที่ให้กับพวกนางหลังจากนั้นทั้งสองใช่ชักกระบี่เข้าหากันหรือไม่